ฝนมันเหมิด เดี๋ยวไปทำงานให้จบก็หมดเรื่องเราไปสนใจ เออรถหนาวเต็มหมดเลย แต่นั้น
ที่ไข่ไก่ขนาดรถดียังไข่อยาก
เออเออ เรื่องของแก ฉันว่าตอนตีลงไปบ้านชาติท้ายน้ำมันเครื่องเลยคิดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเปลืองท้าย
วันดีกว่าไปเบียนรถคันนี้แล้วจ้ะ
ฮะ
วันดีกว่าไปเบียนรถคันนี้แล้ว
อืม ไปหาตังค์ก่อน หาตังค์จ่ายขาปวดรถก่อน อืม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  พ่นมืดพ่นมันมืด ใส่ซี่มืด ฝนมืดฝนมืด เด็กไม่ต้องแคบ ไปเรื่อยๆ ไอ้นั่นโฟมหลังหน้าแขมาแต่เดียวโฟมหลังหน้านี่ขึ้นเป็นฉายอ๋อเลื่อยอยู่ไหนโน่เลื่อยอีกกันนึง พุทธมณฑลใช่ซี่มันเป็นแบบนี้นะรถมันหมาก